พาแฟนใช่ไหมมองเห็นสว่างไหม อ้าวอู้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  คันคันคัน นี่ บุญหลง อย่าลืมพาแฟนมาด้วยนะนี่ นี่เมื่อวานอุตส่าห์ซื้อมาให้นะเนี่ย โอเค แต่ไม่มีหัวหนุ่มนะ ครบถ้วนสมบูรณ์ นี่วันนี้บุญหลงมาวัดรับตายายด้วยครับ พอดีตั้งใจมารับตายายจะได้วันนี้ผลไม้มีน้อยหน่อย แต่ก็มีถั่วของชอบอยู่แล้ว นะ โกหนุ่มจะได้หนุ่มไปเยอะโกแก่แล้วแก่ไปมาก คันโอ้คัน
วันนี้มารับตายายนะมึงนะ บุญหลง กินให้อร่อยแล้ว และอย่าลืมนะมาวันส่งตายายด้วยนะวัน15 ค่ำ ส่งตายายนะ วันหลังพาลูกพาเมียมาบ้างเนี่ย นะ พาลูกพาเมียมาบ้างให้มาดู มาเยี่ยมวัดเยี่ยมวาบ้างมาดูรู้ว่ามึงเคยอยู่ที่วัดเนี่ย นะ กินอะไรมองมองมั่งเนี่ย นะ